มาพบกับเกม Call of Mini Dino Hunter นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทดลองเล่นเกมกัน เป็นเกมไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งครับ
ฉันชนะ ลารี่ LARRY เป็นผู้ชนะเสมอ
เขาตลกดีนะ เธอคงจะแบกตู้ถ้วยรางวัลมาจนเหนื่อยสินะกว่าจะมาถึงที่นี่อะกินมื้อเย็นด้วยกันนะ
เหตุมาถึงต้นไม้ต้นนั้นพรวดคนแพ้ต้องล้างจานฉันชนะ
เป็นคนไฟแรงฉันชอบจังเลย ชนะเลิศแข่งวิ่งสามขา คนแรกที่ยืนไมค์เอเวอเรสต์
นั่นเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเขา
รู้ไหมฉันแพ้ลารี่อีกแล้ว
เฮ้ยเอฟฉันก็ไปค้นพบนายใครมีเสื้อสีฟ้ามากที่สุดรู้ไหมฉันไงไปฉลองชัยชนะของฉันกันดีกว่าฉันเป็นเจ้ามือเองนะ อย่างนั้นเสียใจด้วยนะที่พวกนายต้องแบกของทุกอย่างเพราะฉันชนะการแข่งชื่อที่มีตัวอักษรน้อยที่สุด
เดี๋ยวก่อนนะฉันมีชื่อสั้นที่สุดนะ
แต่ลิงไม่นับ
มาแล้วครับ
แพ้เลยห้ามมีข้ออ้างห้ามแพ้แล้วชนตีตุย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 
เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหน
พักกันสักครู่ก่อนจะปิกนิก
ไปเลย ที่คลิปไป มาแล้วครับ เดิน
ใครพัก
นี่เดิน
ฉันไม่กระดุกกระดิกเลย
เกมนี้เราต้องฆ่าไดโนเสาร์ใช่ไหม มาแล้วมาแล้วสองตัว อยู่ไหนยิง headshot ไปหนึ่ง นี่ครับ
ฉันไม่เคยโกรธอย่างนี้เลยนะ
เก็บเนื้อไม่ได้นะครับ
คนนี้
มีให้แต่ฆ่า
คู่ใหม่ซะอีกแน่
มาละ
ลารี่กำลังจะชนะการแข่งนอนหลับนะ
จอร์จ
มา
เราไม่อยากพูดหรอกนะแต่ว่าลารี่ต้องไปให้พ้นจากที่นี่
พวกเธอไล่ญาติของจอชไม่ได้นะ
แต่เก็บตังค์ได้นะ มาลองใช้นี่ดูสิ ฟาดทีเดียว
เลี้ยงปิกนิกพวกเรานะ
ฟาดทีเดียวกระเด็นเลยนะครับ
เขาเล่นไม่แฟร์ ฉันก็จะเลือกเล่นเกมที่
ฟาดไปกระเด็นไป
ฉันไม่อยากพูดเลย
ใช้หน้าไม้ยิง
นั่นไงเห็นไหม
ไม่ใช่จอร์จเห็นด้วยกับแมกโนเลีย
มาเจอหน้าไม้ยิงนะมา
ใจเร็วดีนี่
ฉันต้องเห็นด้วยกับแมกโนเลียแน่
มันมาจากไหนกันตั้งเยอะแยะเนี่ย
ฉันก็ไม่ชอบเขา
มาอีกแล้วเนี่ย
นี่ไม่พอใจจอร์จจะไปนั่งบนก้อนหินลบความจำจนกว่าจะลืมเรื่อง
มันให้ทดลองเล่นแน่เลยครับ ชนะแล้ว
ฉันลืมไปแล้วก้อนหินลบความจำ
โอ้เย่
แล้วจอร์จก็มานั่งบนก้อนหินลบความจำและเขาก็ลืมเขาลืมแล้วก็ลืมจนจำไม่ได้ว่าอะไรที่เขาลืม
สัตว์ตัวใหญ่ขนเยอะกำลังคำรามแต่ว่าจอร์จลืมไปแล้วว่าจะต้องทำยังไงก่อนดี
ได้ของมาสองชิ้น
โอ้จริงด้วย
รู้ไหมว่าเจ้าหมอนี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่คือลารี่ญาติของฉันเองอ่ะเขาอยู่กับฉันและเอฟแต่เอฟไม่ชอบเขาโอ้โหจอร์จต้องลืมเรื่องนี้ไว้ให้ได้นี่นาลืมไป
มาแล้วครับ โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง มาแล้วคราฟ อะไรโอเค10 บาท ได้ปืนมาแล้วนะ มันน่าจะให้แต่งตัวละครหรือว่าก็ใส่ปืนไปก่อน โอเค
การกินขนมพาย
เลเวล1
พวกเราเยติมีความภูมิใจในการกินพายถึงฤดูใบไม้ผลิเราเป็นผู้ชนะในการแข่งขันกินพายประจำปีหลายศตวรรษมาแล้วเยติเป็นผู้ชนะแต่ปีนี้ ชัยชนะถูกปล้น
มาสตาร์ท
เราแน่ใจอย่างแน่นอนเลยว่าแลรี่เล่นขี้โกง
งั้นเหรอ
มาลองปืนใหม่ไหม อุ๊ยอุ๊ยตัวแม่อะ
ลารี่จะกินพายมากกว่าเยติ
มีตายไปหนึ่ง ไหนไหนเอ้ยอยู่นั่นไง
จอร์จจะพิสูจน์เองว่าลารี่ไม่ได้โกงการแข่งกินพายจะมีอีกครั้งกับเยติที่แพ้ชวนตีพวกนั้น
โอ้โหตัวแม่เหรอ อุ๊ยมีท่อนหลังตัวหนึ่งเหรอเนี่ย
เอาสิเนี่ยจอร์จเรามาแข่งโยนหัวโยนก้อยกันดีไหมดูนะฉันจะใช้เหรียญนี้
โหลุมนี่ว่า โอ้โหวิ่งซะเร็วเลย
ทำไมลารี่เป็นกังวลจังเลย
มีลูกด้วย
เขาชนะการแข่งทุกครั้งนี่นาจำได้ไหม
เราก็จะแข่งตอนกลางคืนน่ะในความมืดเพราะฉันจะหิวจัดตอน3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่ง
ไม่ได้แข่งกันกลางแจ้งนี่แหละจะได้เห็นว่านายชนะอย่างขาวสะอาด
อุ้ยใช้หน้าไม้
เอองั้นให้ฉันมีหมากินพายอยู่ใต้โต๊ะได้หรือเปล่า
ไม่มีทางและอีกอย่างนะฉันมีคนที่ไปกินสินบนคอยตรวจสอบพายทุกชิ้นอีกด้วย
เอ้าฉันปวดท้องปวดหัว
พามันอ้อมมาข้างหน้าเนี่ย
ลารี่ผู้ชนะทุกอย่างเจ็บท้องหัวคอข้อเท้าอย่างนั้นเหรอ
ได้นอนต่อ
ชนะแล้วโอ้โห
ชั่วโมง
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่เป็นปัญหาสมองก็ทนได้
ยังไม่ตายตายไม่หมดเลย
งั้นก็เป็น22 ชั่วโมง
สเตจเคลียร์
จอชไปแข่งแทนฉันก่อนก็แล้วกัน นะจอชจ๋าเราเป็นญาติกันนะ
ก็ได้
ต่อไป skill มาดู skill กัน
จอชแข่งแทนนายเองเพื่อญาติของฉัน
ได้ skill นี้แล้ว
จอร์จนายไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้นะ
ลารี่จะถูกปรับให้แพ้
ไม่มีทางอะคนอื่นก็คิดว่าลารี่เป็นคนโกงอะสิ
โถ่ย
โอเค ไปสู้เลย มา ลองสตาร์ทกันเลย แย่งชิงไข่ มาเอามาแล้วโผล่มาตัวหนึ่ง
จอชผิดกติกาแล้ว
โผล่มาอีกตัวหนึ่ง
ลงไปแล้วก็เอาพายเข้าปากทีละ2 ชิ้นไม่ยุติธรรมเลย
ลารี่ทำอะไรนะมันไม่อยากให้จอร์จชนะเลยนะ
นี่ใคร
โอ้ยของเนี่ย
จอร์จฉันไม่อยากบอกนายเรื่องนี้เลย
เก็บยังไงเนี่ยยิงเหรอ
แต่ลารี่ลงเดิมพันว่านายแพ้
ว่าไงนะ
อุ๊ยโดนกัด มันหวงไข่มันแน่เลย
ไม่ได้ป่วยนี่ลารี่ ขี้โกงเหรอ
ฉันเอาห้องที่บ้านต้นไเป็นเดิมพันว่านายชนะได้โดยไม่โกงเว้นเขาที่ใช้ของปลอมและก็มีหมากินพายซ่อนอยู่ในกางเกงทำให้
อ๋อได้ไข่
จอร์จจะไม่ให้นายผิดหวัง
ไปเอาไข่อันนี้อยู่ไหนอ๋อนี่ไงหีบ ขอไม่สู้ด้วยกัน ขอไปเอาหีบโอ้โหมันวิ่งมาเร็วมาก หวงเหรอ ฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อนอุ๊ย โอ้โหตัวพี่บึ้มพี่บึ้ม พี่บึ้มมาขอไป โหหลายคนเลยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วครับ มาโอเคชนะแล้วยิง มาโอเค ไหนก็ชนะแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ต่อ part 2แล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ